สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับลิขิตรักสองนคราก็เป็นจีน costume โบราณอีกเรื่องหนึ่งที่แอดวานก็ดูอยู่ทุกวันเลยนะคะ <laughs> นอกจากจะให้กำลังใจนะคะเฮียจางฮั่นแล้วของแอดวานแล้วนะคะ ก็ยังให้กำลังใจนะคะ จูฉีตันด้วย แล้วก็ยังมีดาราน้องๆผู้หญิงอีกหลายๆคนเลยนะคะ ที่ก็ดูแล้วน่าจะแบบโอ้โหถ้าซีรีส์ได้ on air ไปเมื่อหลายปีที่แล้วนี่ก็คงจะตอนนี้ <laughs> พวกเราคงคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ อย่างเช่น องค์หญิงเฉียนเฉียนก็มีความน่ารักดีแต่ว่าด้วยบทนะคะ เป็นอะไรที่แบบน่าน่าจิกหัวขึ้นมานะคะ แล้วก็เบิร์ดกะโหลกหลายๆทีหน่อยพูดก็มากนะคะ แล้วก็ชอบทำตัวแบบวิ่งไปนิดนึงก็ล้มอะไรแบบนี้งง <laughs> ดูไปก็บอกตัดออกได้ไหมนะคะ องค์หญิงเฉียนเฉียนเนี่ยไม่อยากจะแบบเฉียนเฉียนนะไม่อยากจะเห็นเลยนะคะ อยากดูฉากพระเอกนางเอกนะคะ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆไปดูตอนยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนาะมันมากเลยนะคะ ไอ้สองพี่น้องของซีหลิงอะค่ะไอ้ <laughs> ชูเฟยเหยียนนะคะกับชูเทียนเกออะคู่นี้มันเป็นคู่ที่เอามาให้พระเอกนางเอกของพวกเราซ้อมสุดๆเลยนะคะ แล้วก็บอกแล้วพระเอกของพวกเราเป็นแนวที่แบบสนแต่สนแต่ภรรยาคนเดียวเท่านั้นนะคะ ใครมาทำร้ายภรรยานี่ถีบกันหน่ำเลยค่ะ เมื่อฉากตอนที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็มีการถีบตัวของฉู่เทียนเฟยด้วยนะคะ ก็แหมจะมาทำร้ายนางเอกของพวกเรา แต่ยายฉู่เทียนเฟยก็รับกรรมไปแล้วนะเพื่อนๆ คือมันไปกดระเบิดไง ก็ทำให้หน้าแถบหนึ่งของตัวเองนั้นเสียโฉมไปเลยนะคะ ก็ต้องใส่ไอ้ผ้าบางๆปิดหน้าเอาไว้นะคะแต่ทีนี้ในตอนที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า หวานก็ยังไม่ได้ไปดูเนาะ ต้องรอให้ on air ก่อนนะคะ <laughs> ก็ณจุดนี้คืออยากจะรู้ว่าตกลงอ่ะฉู่เทียนเฟยตายไหม เพราะว่าเอ่อมีจิงหลินอ่ะกระโดดเข้ามา เอ้ยไม่ใช่ นั่นไงมาแล้วนะคะ องครักษ์ข้ามเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะ จิงหลิงเป็นองครักษ์ของสันตู้นะคะ <laughs> จากเรื่องทำนองรักกังวานแดนดินนะคะแอดวานเอามาใส่ให้เรื่องลิขิตรักสองนคราเรียบร้อยค่ะ ก็คือคนที่เป็นองครักษ์คนสนิทของพระเอกองค์ชายสี่ของพวกเรานะคะ เข้ามาแล้วก็เสียบนะคะ เอากระบี่นั้นเสียบไปที่เรียกได้ว่าด้านข้างท้องของยายฉู่เทียนเฟยเนี่ยแหละค่ะ มิดด้ามเลยนะคะ ก็มาดูกันว่าจะตายไหม เพราะว่าพี่น้องคู่นี้นะคะของซีหลิงนี่ตายยากมากๆค่ะ อย่างฉู่เทียนเกอนั้นก็หลายอย่างนะคะ โดนเสียบก็แล้วนะคะ โดนตกลงไปหน้าผาก็แล้ว คราวนี้โดนทรายถมนะคะ เพราะว่าโดนเหวี่ยงค่ะ โดนเหวี่ยงปุ๊บนะคะ หัวก็ไปกระแทกกับเสาหินนะคะ ก็ทำให้สลบไปแล้วทีนี้มันมีพายุทะเลทรายอยู่เพื่อนๆ แล้วก็โอ้โหทรายก็กองถมขึ้นมาเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตายไหมเอาหวานว่าไม่ตายอ่ะเพื่อนๆว่ายังไงเอ่ยตายยากตายเย็นมากๆเลยนะคะ มันมากคือที่เกริ่นมานะคะ ตอนที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันมากๆอยากให้เพื่อนๆไปดูกันนะคะ เรามาที่นะคะเฮียจางฮั่นกันบ้างค่ะ จางฮั่นนะคะ ตอนนี้มีผลงานใช่ไหมก็เป็นเรื่องปกติที่แบบเออก็จะมีงานอีเวนต์แล้วนะคะ ก็ได้รับเชิญไปวาไรตี้ไปสัมภาษณ์อะไรแบบนี้ แล้วก็มีแบบไลฟ์ด้วยไลฟ์ก็คือมีตอนแรกก็ที่เห็นเนาะก็มีไลฟ์กับนางเอกใช่ไหมคะน้องจูชีตัน แล้วก็มีเหล่าบรรดาพระรองอะไรแบบนี้ก็มีการไลฟ์กันขึ้นมาด้วย แล้วก็แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการไลฟ์เหมือนกับพระเอกกับนางเอกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เห็นผ่านๆตาอยู่นะคะ ทีนี้ก็มีนะคะสัมภาษณ์แบบนิตยสารอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณจางฮั่นเองก็พูดได้ดีมากๆเลยนะคะ ในบทสัมภาษณ์เนาะเพื่อนๆได้ไปฟังกันหรือยังเอ่ยนะคะ น่าจะมีซับไทยเนาะในมีในประเทศไทยน่าจะมีแฟนคลับไหม เอฟ ซี Thailand ของคุณจางฮั่นอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ก็สำหรับนะคะคำถามของนักข่าวก็แน่นอนว่าแหมมันก็ต้องมีเรื่องราวเก่าๆนะคะ แต่ก็ต้องเกริ่นมาถึงเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเป็นละครนะคะที่ on air ค่ะ ในช่วงแรกไม่มีใครที่จะไปใส่ใจที่จะดูเลยนะคะ วันแรกอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่พอหลังจากนั้นนะคะ เรียกได้ว่าเขาวัดผลกันโอ้โหค่ะหนึ่งอาทิตย์นะคะ จนแบบสิบวันโอ้โหเป็นกระทู้แบบขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะคะสำหรับคุณจางฮั่นก็ได้รับคำชื่นชมนะคะ ว่าโอ๊ยแต่ละแบบเล่นดีนะ ถึงแม้ว่าองค์ประกอบบางอย่างบางคนก็จะบอกว่าไอ้สิ่งที่มันประกอบฉากมันดูแล้วมันมันเป็นของถูกๆนะอะไรแบบนี้แล้วก็ตำหนิว่าพระเอกของพวกเราทำผมได้แก่มากๆ เออนะเอออันนี้ก็มันก็มีอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้เอ่อทางด้านผู้สัมภาษณ์นะก็ถามว่าในช่วงที่แบบหายไปเจ็ดปีเนาะจากจากจีนคอสตูมโบราณเนี่ยได้ไปทำอะไรมาบ้างนะคะ ก็สรุปความได้ว่าเฮียจางฮั่นของพวกเราก็บอกว่าก็ยังคงอยู่ในวงการบันเทิง แต่ว่าก็ไม่ได้ออกมาทางหน้าจอโทรทัศน์มากนักนะคะ อย่างเช่นไป แสดงละครเวทีอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็แสดงมายาวมากเลยนะ คือคิวก็ทั้งปีเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งให้เขามีชื่อเสียงหรือว่าโชคลาภอะไรขึ้นมา แต่ว่านะคะ การได้แสดงละครเวทีเนี่ยมันเป็นการแสวงหาประสบการณ์ แล้วก็เป็นความปรารถนาของเขา คือเขานั้นรักในการแสดงเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้เวทีของของไอ้เวทีละครแบบนี้นะคะ ไอ้ละครเวทีเนี่ยมันก็เป็นอีก มันก็เป็นอีกแขนงหนึ่งที่นักแสดงนั้นควรจะทำได้นะคะ ก็บอกแล้วว่าว่าจางฮั่นเขาเขาชอบนะคะ เขาชอบเส้นทางนี้นั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีมีไปออกรายการวาไรตี้บ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ก็มีการถามว่าการที่ละครเรื่องนี้ได้ on air นั้นดีใจไหม เพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ นี่คุณจางฮั่นก็บอกว่าก็ดีใจมาก เพราะว่านอกจากตัวเขาเองนะคะ เขาก็บอกว่าในเรื่องนี้ก็ยังมีเหล่าบรรดานักแสดงที่แบบทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะแบบมี เอ่ออย่างเช่นนักแสดงผู้หญิงเนาะในเรื่องนี้ก็จะมีถึงหกท่านด้วยกันซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับผู้ที่มีผลงานในอนาคตคือเป็นผู้ที่มีออร่ามีมีอนาคตที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคุณจางฮั่นก็พูดได้ดีมากๆเลยนะคะคือเขาก็ไม่ได้ได้บอกเฉพาะความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อผลงานตัวเองคือเขาดีใจกับนักแสดงคนอื่นๆนะคะที่เรื่องนี้มันได้ on air ขึ้นมาหลังจากผ่านไปประมาณ สามสี่ ปีอะไรประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะทางด้านของเอ่อผู้สัมภาษณ์ก็ถามว่าไหนลองลองเล่าเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยจินเป่ยเย่องค์ชายสี่นะคะ ทางด้านคุณจางฮั่นก็พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเขานั้นไม่ได้อ่านนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะเขานั้นทุกสิ่งทุกอย่างศึกษาเอาจากในบทละครที่ที่แบบฝ่ายผลิตนั้นส่งให้เขาอย่างเดียวนะคะเพราะว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าคือบทละครกับตัวของนวนิยายต้นฉบับมันอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันก็ได้เพราะฉะนั้นเขาขอศึกษาทำความเข้าใจกับบทละครโทรทัศน์ล้วนๆเลยนะคะซึ่งเขาเองก็มีการพูดออกมาว่าคือไอ้บทละครของเรื่องนี้มันดูค่อนข้างจะโบราณนั่นเองนะคะแล้วก็มีแนวคิดเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาด้วยแล้วก็แน่นอนว่าจากนั้นคุณจางฮั่นก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตัวละครนะคะที่รับบทโดยจูชูตันนั้นก็ต้องเดินทางข้ามเวลาไปที่เทียนฉีนะคะแล้วก็มาเทียนเฉียเทียนเฉีย โอ้ยตายละคิดถึงเทียนฉีจากเรื่องไอ้นั่นอีกแล้วนะคะมหาเทพไปสัวค่ะอ่ะกลับมานะคะเดินทางนะคะมาที่เทียนเฉียพร้อมกับกริดนะคะจากนั้นก็ได้รับเลือกเป็นพระชายาโดยจินเป่ยเย่ค่ะแล้วก็เรื่องราวก็ค่อนข้างแบบเขาทางด้านคุณจางฮั่นบอกว่าบทละครนั้นนะจัดมาให้กลมกล่อมให้เหมือนกับเป็นละครสั้นๆนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะผู้ที่สัมภาษณ์ก็ถามแบบตลกเนาะตลกตลกประมาณว่าเออแล้วทำไมถามได้ไหมว่าทำไมองค์ชายสี่จินเป่ยเย่เนี่ยถึงเลือกหานจือฉิงมาเป็นพระชายานะคะทางด้านของจางฮั่นก็พูดแบบพูดแบบติดตลกแหละคือเขาก็พูดให้บรรยากาศมันสนุกสนานนะคะเขาก็บอกว่าเพราะว่าตัวของหานจือฉิงนั้นมีกลิ่นนะคะกลิ่นยากลิ่นยาพิษนั่นเองค่ะก็เลยเลือกนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆจำได้ในบทพูดของในละครเนาะพระเอกได้บอกแล้วนะคะว่าเหตุผลที่เลือกนางเอกเนี่ยมาเป็นพระชายาทั้งๆที่แบบไม่เก่งอะไรเลยตามคำพูดของนางเอกเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งนะคะมีความแบบสงสัยว่าตัวเองนั้นถ่ายพิษไทฉินเข้าไปในร่างของนางเอกแล้วทำไมนางเอกยังคงมีชีวิตอยู่ได้นะคะแล้วก็ข้อสองก็คือรู้สึกผิดรู้สึกผิดนะคะกับชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งซึ่งตัวเขาเองนั้นใช้คนคนนั้นน่ะในการที่แบบเอาพิษจากร่างของเขาออกไปแล้วคนคนนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้เป็นความรู้สึกผิดนั่นเองมันมีในบทละครพูดเรียบร้อยแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นในบทสัมภาษณ์นี้ก็แค่เป็นการแบบพูดออกมาให้บรรยากาศมันไม่ตึงเครียดเท่านั้นเองนะคะจากนั้นนะคะพิธีกรนะคะผู้สัมภาษณ์ก็ถามเกี่ยวกับกระบวนการผลิตว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะก็คุณจางฮั่นก็เลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้ถ่ายทำที่เหิงเตียนแทบจะทั้งหมดเลยสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยก็สร้างขึ้นเนาะอยู่ที่เหิงเตียนหมดเลยเสื้อผ้าเครื่องประดับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรียกได้ว่ามันมี คล้ายกับละครเครื่องแต่งกายเรื่องอื่นๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าในเรื่องนี้มันเพิ่ม prop ในในเรื่องของปืนใหญ่ระเบิดแล้วก็มีพวกสัตว์พิเศษอะสัตว์พิเศษอย่างเช่นนกกระเรียนอะไรแบบนี้ก็จะมีด้วยนะคะนอกจากนี้การลำดับภาพการควบคุมคุณภาพนะคะทางด้านของ ของผู้สัมภาษณ์ก็ถามว่าเนี่ยมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตนะว่าคุณภาพค่อนข้างจะแย่ทีเดียวนะคะซึ่งเอ่ออย่างฉากที่มีการ close up นะคะบางส่วนซึ่งซึ่งมันรู้อยู่แล้วว่าต้องไม่ใช่จางฮั่นแน่ๆแต่ว่าจางฮั่นหรือว่าองค์ชายสี่จินเป่ยเย่กำลังทำการคารวะคุกเข่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำไมถึงไม่โฟกัสไปทั้งตัวว่าทำการคารวะฮ่องเต้อยู่คุกเข่าอยู่อะไรแบบนี้ทำไมต้องไปโฟกัสที่ชายกระโปรงบ้างหรือไม่ก็หัวเข่าที่แบบลงไปที่พื้นบ้างนะคะแล้วก็ถามจี้จุดเข้าไปอีกนะคะว่าภาพมันเห็นเห็นอยู่เลยว่าหน้าของจางฮั่นเนี่ยหน้าของคุณเนี่ยคือมันเหมือนกับการยืนอยู่แต่ว่าไป close up ที่หัวเข่าว่าว่าลงไปแล้วเออว่าคุกเข่าไปแล้วทำเช่นนั้นทำไมนะคะแล้วก็ขยี้เข้าไปอีกค่ะก็บอกว่าเนี่ยชาวเน็ตแล้วก็ผู้ที่ชมเนี่ยมันก็ยากที่จะสร้างความเข้าใจให้พวกเขานะเพราะว่าอย่างปกติปกติแล้วเนี่ยไอ้ละครเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือใครก็ตามการคุกเข่าคารวะแบบจักรพรรดิหรืออะไรแบบนี้นะคะสามารถจะทำได้แต่ทำไมจางฮั่นกับจูฉีตันนั้นทำไม่ได้อย่างนั้นหรือต้องใช้ stand-in นะคะเรียกได้ว่าโอ้โหค่ะพิธีกรก็ขยี้เข้าไปอีกนะคะขยี้ขยี้ค่ะก็ณจุดนี้นะคะก็แบบอบอกไปอีกว่าเออหรือว่านักแสดงนั้นคือเป็นข้อข้อเรียกร้องข้อแบบของคุณใช่ไหมอะไรแบบนี้นะคะของนักแสดงหรือเปล่าว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วไม่จำเป็นต้องถ่ายฉากคุกเข่าหรือว่าเป็นความต้องการของผู้กำกับที่แบบเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับนักแสดงเองนะคะแล้วก็มีการถามคุณจางฮั่นว่าเนี่ยไอ้ประเด็นนี้นะมันทำให้มีบางคนเนี่ยถึงกับไปคอมเมนต์แล้วก็ให้เขาเรียกว่าแบบคอมเมนต์น่าเกลียดน่าเกลียดเอาไว้ด้วยนะคะคือบนโต๊ะป่านเนี่ยบางคนให้หนึ่งดาวบางคนให้สองดาวด้วยกับการที่แบบมีการเหมือนปลุกเร้ากันขึ้นมาว่าเอ้ยดารานี่แบบโอ้ยไม่ยอมแม้กระทั่งคุกเข่าเลยนะอีโก้สูงอะไรประมาณนี้นะคะแต่ณจุดนี้นะคะคุณจางฮั่นก็ก็พูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกแค่ว่าเขาทำตามที่ผู้กำกับเป็นผู้ที่บอกเขาอะไรประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้พูดเยอะในประเด็นนี้ค่ะ <laughs> ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันก็ออกมาในรูปแบบนี้ก็คือทางทางผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าเออเดี๋ยวใช้ stand-in ก็ได้อะไรก็ได้คือเป็นผู้ที่แบบไม่ได้ให้เขาถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะอ่านี่คือความหมายรวมๆนะคะหลังจากนั้นนะคะก็มีการขยี้เข้าไปอีกนะคะก็มีการถามว่าถามคุณจางฮั่นว่าได้รู้ถึงผลคะแนนของเรื่องที่ผ่านมาไหมอย่างสุภาพบุรุษจากเขตแปดตะวันออกเนี่ยอย่างบนเว็บที่เป็นอ้างอิงนะคะอย่างโต๊ะป่านซึ่งก็ได้คะแนนเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง เท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะอย่างบางเรื่องที่เคยผ่านๆมานะคะไอ้เรื่องในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด เรื่องนั้นได้ สี่จุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ถือว่าภาพลักษณ์มีปัญหาไหมมีความไม่มั่นคงไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ คุณจางฮั่นก็บอกว่าคือในวงการบันเทิงเนี่ยทุกอย่างมันก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็มีช่วงที่ขึ้นแล้วก็ช่วงที่ลงด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อเข้าใจว่าถ้าเกิดมันแบบถูกใจนะคะสำหรับคนดูอะไรประมาณนี้ คือความหมายรวมๆนะเพื่อนๆ ก็คือมันมันอยู่ที่แบบการตัดสินของผู้คนบางทีพวกเขาก็เข้าใจผิดอะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีการแบบเออถามด้วยเนาะเออคนจีนเขาก็ถามชัดเจนนะ บอกว่าก็มีข่าวมาว่ามีผู้บริหารระดับสูงในวงการบันเทิง แล้วก็ผู้ที่เป็นแบบผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือเรียกได้ว่าเป็นผู้สูงศักดิ์ในอุตสาหกรรมบันเทิงของจีนเนี่ยอย่างเช่น แบบมีโปรดิวเซอร์รายใหญ่ถึงสองรายเลยนะคะ ที่แบบก็ให้การสนับสนุนคุณจางฮั่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทาง Tencent Video รวมทั้งทางเอ่อเฟยเฟยเป่าเคาเจอร์ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ต่างก็ให้การสนับสนุนคุณจางฮั่นใช่ไหมอะไรเงี้ยคุณจางฮั่นเขาก็ประมาณว่าแบ่งรับแบ่งสู้เนาะประมาณว่าก็ยังมีดาราท่านอื่นๆอยู่ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะก็ต้องย้อนกลับไปที่คำตอบในช่วงแรกว่าก็มีดาราเนาะผู้หญิงถึงหกท่านด้วยกันที่ที่ก็ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีอนาคตนะแล้วก็ดาราชายท่านอื่นๆด้วยนะคะ ไม่เฉพาะดาราหญิง ก็มีดาราชายที่ที่ที่แบบน่ารักน่ารักที่แบบเขาจะสามารถจะไปต่อได้ไกลๆในวงการด้วยนะคะอ่าละค่ะนี่ก็เป็นแบบเออรวมๆเนาะของการสัมภาษณ์นะคะ ช่วงนี้จางฮั่นก็จะมีงานอีเวนต์นะมากหน่อย แล้วก็ได้รับเชิญสัมภาษณ์ แล้วก็รวมทั้งมีไลฟ์ด้วยนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับจางฮั่นก็ดีใจจริงๆเลยนะคะ <laughs> คุณจางฮั่นเนาะเป็นคนที่เขามีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากเลยนะ แล้วก็ฉากบู๊อะไรของเขานั่นนะคะ เขาก็ทำได้ดีจริงๆนะมีความเข้มแข็งใช่ไหมคะพวกเราก็เห็นใช่ไหมแต่ว่าก็ไปติดใจเรื่องทรงผมอีกนั่นแหละ แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวของฝีมือแล้วก็เคมีของพระเอกนางเอกก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันดีว่ะเออดูแล้วมันเพลิดเพลินนะคะ <laughs> รักนางเอกมากคลั่งสุดๆนะคะ รักเมียโคตรๆค่ะดีมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วในตอนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงบริษัทแบบที่คุณจางฮั่นเขาทำเองอะ่ะคือเป็น investor หรืออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตซีรีส์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็อย่างที่มีภาพออกมามากมายหลายตอนที่เขานั้นก็นั่งควบคุมการตัดต่อเองนะคะ การแก้ไขการตัดละครอะไรอย่างเงี้ย อย่างเรื่องไอ้สุภาพบุรุษแห่งเขตแปดตะวันออกอ่ะเพื่อนๆนั่นก็เป็นก็เป็นซีรีส์ที่คุณจางฮั่นนั้นเขาแบบเป็นผู้ที่ลงทุนเองด้วยแล้วก็สร้างเองด้วย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันแหมพลาดเนาะคนเราดวงจริงๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าประสบการณ์สองเรื่องไปแล้วนะคะ ก็คือเรื่องหนึ่ง on air ไม่ได้นะคะ เรื่องที่ใช้บริการนางเอกจากประเทศเกาหลีนะคะ เรื่องนั้นน่าดูมากเลยเนาะหมิงอะไรสักอย่างหนึ่งหมิงหมิงอะไรพยักนะเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกหวานหน่อยนะคะ ก็ ชื่อก็จำไม่ได้นะจำได้ตัวหนึ่งก็ดีแล้วหมิงนะคะกับกับพยัคฆ์เออมา <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็สุภาพบุรุษแห่งเขตแปดตะวันออกนะคะก็ on air ไปได้เกินครึ่งเรื่องแต่ก็โดนถอดออกจากแพลตฟอร์มไปเลยนะคะบ๊ายบายค่ะนี่เรียกว่าปลิวของแท้นะคะเอาละค่ะก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคงจับประเด็นได้เนาะว่าทำไมถึงต้องใช้ stand-in ในฉากที่แบบถ่ายแค่คุกเข่าถ่ายแค่ชายกระโปรงถ่ายแค่มืออะไรแบบนี้นะคะนั่นก็เพราะว่าเออเป็นความเป็นความต้องการของท่านผู้กำกับเองค่ะเพราะฉะนั้น <laughs> ก็ไปถามผู้กำกับเอาเองละกันนะคะอาจจะมีความเกรงใจนักแสดงหรือเปล่าเอ่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะถ่ายเอาไว้จะได้เอาไว้ใช้ในหลายๆฉากอื่นๆหรือเปล่านะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ